สวัสดีครับ วันนี้ผมชิน Running Today นะครับผมวันนี้ผมมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่จะมาแชร์หรือว่ามาบอกต่อนะครับผมให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ทีมงาน Super Sport Central World ทุกท่านเลยนะครับผมก็สำหรับ ASICS นะครับผมได้ทำการเปิดตัวรองเท้า Running 2 รุ่นนะครับผมซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับปี 2021 นั่นเอง ซึ่งจะมีการวางจำหน่ายหรือว่าวางขายเนี่ยพร้อมกันทั่วประเทศนะครับผมก็คือวันที่ 28 ก็คือวันนี้นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับรุ่นแรกนะครับผมเป็นในเรื่องของตัว Magic Speed นะครับผม Magic Speed มีอะไรนี้บ้างนะครับผม ก็ด้วยการผสมผสานระหว่างตัว carbon plate นะครับผม Glidesole เทคโนโลยีนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัว FlyteFoam Blast นะครับผมที่จะช่วยรองรับแรงกระแทก หรือว่าทำให้ลดอาการบาดเจ็บของคุณนะครับผม แล้วก็ช่วยเพิ่มสมรรถนะของการวิ่งของคุณเนี่ยทำให้ไหลลื่น แล้วก็ทำให้การวิ่งเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองนะครับผม เพราะว่าจะมีในเรื่องของตัว carbon plate นะครับผมที่ช่วยในเรื่องของแรงดีดหรือว่าแรงส่งนะครับผม ส่วนตัว FlyteFoam Blast เนี่ยช่วยรองรับแรงกระแทกนะครับผม ส่วนในเรื่องของตัว Glidesole เทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการผลัก หรือว่าทำให้การวิ่งเนี่ยมีความไหลลื่น หรือว่าทำให้การวิ่งแล้วเนี่ย ได้ระยะไกลขึ้น แต่ทำให้เราเหนื่อยน้อยลงนั่นเองนะครับผม แล้วยังช่วยในเรื่องของการทำ speed หรือว่าทำเวลาได้เป็นอย่างดีนะครับผม ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 5,500 บาทนะครับผม ส่วนในเรื่อง heel drop หรือว่า offset นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 5 มิลนะครับผม ส่วนน้ำหนักของผู้ชายนะครับผมเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 230 กรัมนะครับผมของผู้หญิงอยู่ที่ประมาณ 190 กรัมนะครับผม ก็ตัวต่อไปเลยนะครับผมจะเป็นในเรื่องของตัว Hyper Speed นะครับผมเจ้าตัว Hyper Speed นะครับผมจุดเด่นนะครับผมก็ยังคงเป็นในเรื่องของตัว Glidesole เทคโนโลยีนะครับผมช่วยในเรื่องของแรงผลัก หรือว่าทำให้การวิ่งเนี่ยมีความเป็นธรรมชาติทำให้วิ่งไกลแต่ทำให้เราเหนื่อยน้อยลงก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม แล้วที่ช่วยเสริมให้กับการวิ่งได้ดียิ่งขึ้น หรือว่าอย่างคล่องแคล่วเนี่ยและยังมีความทนทานอายุการใช้งานสูงเนี่ย จะเป็นในเรื่องของตัว EVA foam นะครับผมที่ช่วยรองรับน้ำหนัก หรือว่ารองรับแรงกระแทกนะครับผมแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับผมมีความคงทนนะครับผม ทำให้อายุการใช้งานของรองเท้าเนี่ยมียาวนานมากขึ้นนั่นเอง แล้วช่วยให้การวิ่งของคุณเนี่ย ได้เต็มประสิทธิภาพ หรือว่ามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม heel drop หรือว่า offset ก็ยังคงเป็น 5 มิลเหมือนเดิมนะครับผมส่วนในเรื่องน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 250 กรัมนะครับผมของผู้หญิงอยู่ที่ประมาณ 210 กรัมนะครับผมสำหรับตัว Hyper Speed นะครับผมเปิดตัวอยู่ที่ 3,200 บาทนั่นเองนะครับผม ก็ข้อแตกต่างสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับผมจะเป็นในเรื่องของตัวน้ำหนักนะครับผม น้ำหนักของผู้ชายเนี่ยตัว Hyper Speed จะมีน้ำหนักมากกว่าตัว Magic ประมาณ 20 กรัมนะครับผมส่วนของผู้หญิงเนี่ย Hyper Speed มีน้ำหนักมากกว่าตัว Magic เนี่ยประมาณ 10 กรัมนะครับผม ส่วนในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่มีความแตกต่างเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวพื้นชั้นกลางนะครับผมเพราะว่าตัว Magic Speed เนี่ยใช้ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่เป็น FlyteFoam Blast นะครับผมส่วนในเรื่องของตัว Hyper Speed เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่เป็น EVA Foam นั่นเองนะครับผม ก็ยังไงก็เพื่อนๆพี่ๆคนไหนก็สนใจก็อย่าลืมทักทายหรือว่าเข้ามาดูหรือว่าสอบถาม ทางด้านรองเท้า หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมของทางด้าน Super Sport Central World ได้นะครับผมวันนี้ผมชิน Running Story Today ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ